1 2 3โอ้ยเธอทะลุมาจากไหนเนี่ย หรอ กำแพงทะลุได้ เธอจะมาอีกแล้วเหรอ โอ้โห มารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่2แล้วเหรอ สนุกไหมคะ จริงเหรอ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะ ติ้ง ติ้งเอาไปซื้อบัตรเลยค่ะ เดินไปซื้อบัตรเลย
ได้บัตรมาแล้วนะคะนี่
ว้าว ไปกันเลย เอาไปแบ่งให้น้องด้วย ชี้ไป
ไปค่ะไปกัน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 
มาเร็วมาเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วเธอเธอเธอ โอ้โห โอ้โห พี่อาอยู่ไหนเนี่ย พี่อาอยู่ไหน พี่อาอยู่ไหน อยู่นี่ <laughs> เธอฉันไปไม่ได้ โอ้ โอเค เธอกล้าเล่นแบบนี้ไหมที่แบบว่าตก เอาตัวตกลงไปอ่ะ เธอกล้าปะ กล้าไหม เธอระวัง ลูกระเบิด ปัง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นแบบ หมุนไว้แบบกับดักเหรอ เธอมาเล่นในนี้ไหม เอาไปเร็ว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 โอ้ยเธอ เธอระวังสิ เธอเร็ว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  ไปค่ะ รอก่อนนะหยิบเอาไปอันหนึ่งลากไปอันหนึ่งนะ โอเค ลากไป มาแล้ว แรงไหมเธอ น้องชี้ น้องชี้ทำไรน้องชี้ ตอนนี้พี่อายกำลัง ใส่ลูกบอลอยู่นะ เดี๋ยวพอใส่เต็มเราก็จะแบบยังไง มันจะลงมาใช่ไหมโอ้ชอบใหญ่เลย เอาบอลไปลุมอาชีเลยเอาบอลไปลุมอาชีเลย เอาบอลไปลุมอาชีเลย เอาบอลไปลุมอาชีเลย สนุกไหมครับ น้องสนุกไหมครับ สนุกไหมครับ น้องพี่อายหาย พี่อายอ่ะ พี่อายติดใจ พี่อายติดใจใหญ่เลยนุ่น โอ้โห แม่ก็มาแม่ก็ ไปเลย
สนุกมากเลยอ่ะ อาทิ
ได้ไหม กลับกล้องยัง พี่พร้อมไหม วัน ที่ ชอบไหม
ชอบมากเลยอ่ะ
ไหนอะ
เป็นไงบ้างครับ
พี่เป็นไงบ้าง <laughs> หรอ ไหนยืนถ่ายรูปกับน้องหน่อย
ถ่ายตรงนี้ค่ะ
หรอทุกคนที่เนี่ยมีแบบชุดอาชีพต่างๆให้เราใส่ด้วยนะเดี๋ยวเราจะให้พี่อายอ่ะเป็นคนแสดงอาชีพต่างๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพี่อายจะเป็นอาชีพอะไรบ้างไปดูกันเลย
อาชีพแรกคุณหมอ
โอ้ยไม่รู้ว่าแถวเนี้ยมีโรงพยาบาลหรือเปล่าจ๊ะหนู ไม่รู้ว่าแถวนี้มีโรงพยาบาลหรือเปล่าจ๊ะหนู
มีตรงนี้ค่ะตรง
เอ้าเธอเป็นคุณหมอเหรอ พอดีว่าเนี่ย น้องเราอ่ะไม่สบาย คุณหมอช่วยรักษาให้หน่อยได้ไหมคะ
ก่อนอื่นแล้ว
โอ้โห
น้องที่บ้านน้องกินของอะไรบ้างคะ
เออน้องชอบกินขนมค่ะ
น้องกินขนมเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ ลองตรวจดูนะคะ
ท้องน้องอ่ะเขาไม่ได้กินข้าวค่ะ
อ๋อเหรอเราต้องทำไงคะ
เราต้องให้น้องอะค่ะ
อ่า
มีความสุขให้น้องแบบ นี้ก่อนนะคะ
อ๋อเหรอ
เราก็ต้องเอาเนี้ย ห้ามให้น้อง อุดนานเก
อ๋อเหริอ
น ใช่ค่ะอันนี้ห้ามให้น้องอุดนานเกินนะคะ
โอเค แล้ววันนี้จะมีฉีดยาไหมคะ
นี่ค่ะ
โอ้ยหัวล้านขนาดนี้ยังหวีให้อีกเหรอคะ
<laughs>
โอเค
ซักผ้าให้น้องก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะคุณหมอจะเป็นเครื่องมือของคุณหมอค่ะ น้องต้องฉีดยาไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องฉีดยาไหมคะคุณหมอ
ต้องค่ะ
โอ้ยไม่ร้องไห้นะ โอ้ย น้องร้องไห้เลยอ่ะเธอ อันนี้กลับบ้านได้หรือยังคะ
รอให้น้อง สุขภาพดีก่อน
โอเคค่ะ
ลองให้ คุณไปรออาชีพที่สองนักดับเพลิง
ทุกคนตอนนี้เกิดเหตุไฟไหม้ เราโทรหานักดับเพลิงดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
นักดับเพลิงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้บ้านของเราเกิดไฟไหม้
ทำยังไงให้
คุณมาด่วนเลย
ได้ค่ะ
อ้าว นักดับเพลิงมาหรือยังนักดับเพลิงนักดับเพลิงอยู่นักดับเพลิงตอนนี้บ้านของเราไฟไหม้
เกิดเหตุไฟไหม้ค่ะอย่า
ตอนนี้
วิ่งมาค่ะ
โอเค ฉีดน้ำเลยค่ะตรงนี้ค่ะบ้านเราตรงนี้ค่ะโอเคค่ะโอ้ฉีดหน้าตัวเองแล้วค่ะนั่น ฉีดหน้าตัวเองค่ะต้องหาน้ำมันค่ะ โอเคค่ะ แรงๆเลยค่ะแรงๆเลยค่ะ ไฟดับหรือยังคะ โอเคค่ะรายงานก่อนค่ะ รายงานก่อนเลย
วันนี้แบบ คนจุดไฟ เขาทอดของนะคะห้าม
ขอทอดของ ห้ามนะคะ
ไปอยู่ไกลๆนะคะเขา
ได้
ต้อง เฝ้าอยู่ตรงนี้เผื่อมันไฟไหม้อีกค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้มันจะไฟไหม้เกิดนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะนักดับเพลิง
เดี๋ยว ได้ค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อาชีพที่สาม ตำรวจ
ทุกคนตอนนี้นะของของเราอ่ะหายไปเราจะทำยังไงดีอ่ะ สถานีตำรวจอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเขา นี่ไงสถานีตำรวจ คุณตำรวจคะพอดีว่าของเราอ่ะตั้งไว้ตรงนั้นน่ะ
มีอะไรคะ
แล้วมันหายไปค่ะ มีเหมือนมีคนอ่ะมาขโมย คุณตำรวจช่วย จัดการให้หน่อยได้ไหมคะเราต้องทำยังไงคะ
แบบไหนคะ
ก็คือว่ามีคนอ่ะมาขโมยของเราค่ะ เราตั้งของไว้
จะดูหน้าก่อนนะคะ
เราจะทำยังไงดีคะคุณตำรวจ
ต้องดูหน้า ของคนนะคะ อ๋อเป็นคนแบบนี้ค่ะเขา
นเหรอคะนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณตำรวจไปเจอมาแล้วเหรอคะว่าคนนี้คือคนขโมยเหรอคะ
เขา วิ่งไปตรงนั้นนะคะเขาวิ่งไปตรงนั้น
อ๋อเหรอ แล้วเราจะทำยังไงคะคุณตำรวจช่วยอะไรได้บ้างคะ
ช่วยได้คือแบบ โจรไปตรงไหน
อ่ะ
ฉันก็รู้ค่ะ
ฉันก็รู้อ่ะโอเคเธอไปวอไปจับโจรเลยค่ะ ไปค่ะ ไหนคะ เร็วๆค่ะ โอ้ตำรวจคนนี้วิ่งไวมากเลยนะคะ ไหนคะ
แต่เป็นสัตว์นะ
ไหนคะ จริงเหรออยู่ไหนอะ
ในนี้
มีไหม อ๋อรู้แล้วตัวนี้นี่เอง
มันแกล้งว่าป่วย ตัวนี้
ใช่ แกล้งว่าป่วยแต่จริงๆอะไปขโมยของเราเจ้าหมาตัวนี้แหละเอาไปเข้าคุกเลยค่ะ
จริง มันข้ามมา
ไป เอาเจ้าหมาสองตัวนี้กับตัวอะไรน่ะ
แมว
แมวเหรอเอามันไปเข้าคุกเลยค่ะ
เราไปเข้าคุกตรงนั้นนะคะ
ใช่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 ข้างล่างนี่ไงตรงสถานีตำรวจอะ
ใช่
เร็วๆๆๆๆ เธอระวังนะ โอ้ตำรวจคนนี้ดีมากเลยนะคือแบบจับโจรได้ไวมากดีได้ไปจับโจรสองคนเนี้ยเขาหนีไปเอาเข้าคุกเลยค่ะ โอ้ย
เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะตำรวจ โอ้ยถ้าไม่ได้คุณตำรวจนี่คงแย่เลย โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณต้อง โทรหาตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ไม่รบกวนแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือโอ้ได้ของคืนมาแล้วดีใจจัง ต่อไปก็จะเป็นผจญภัย เธออย่าตกลงไปนะถ้าตกลงไปมันจะเป็นลาวานะ เร็วๆเธอเร็วๆเธอทำเวลาหน่อยเร็ว ระวังนะข้างล่างเป็นลาวานะเธอ โอ้โห โอ้โหไม่ตกเลยนะอันนี้ไม่ตกเลยฮะโอ้โหสุดยอดเลยพี่อาย พี่อายของเราสุดยอดมาก กระโดดเลยกระโดดเลย ด่านต่อไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โหเธออย่าตกนะ โห ตุ๊บอันนี้อีกอันนึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหตุ๊บ ไปแล้วนะคะฝากกดติดตามช่อง
ช่อง I and T Channel ค่ะ
บ๊ายบายกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
ไปค่ะเล่นกันต่อเลย มาเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพระราม 9 Harborland ที่นี่ใหญ่มากมาเจอกันได้นะเด็กๆไปพี่อายลุยต่อเลย